สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ตอนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Songchannel truck รักสวนยางเนาะวันนี้ก็อยู่ที่ไร่ทัชชานนท์เหมือนเดิมครับผม วันนี้มากรีดยางครับ ตอนเช้ากลางวันเนาะ10 โมงกว่าแล้วเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นฝนตกเลยบ่ได้มากรีดกลางคืนครับ กับเป็นมีดที่3มีดที่3แล้วของฤดูกาลนี้เนาะ สองมีดได้ซ้ำนี้ครับ ประมาณจะ <laughs> ยังก็เรียนบาทอยู่ ครับ ในวันนี้เป็นกรีดปีที่3ของอย่าง ปลานี่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันใกล้ๆครับ อันนี้ก็กรีด2มีดละ เดี๋ยวดึงที่เส้นออกก่อนนะครับ เวลาปักจิกมีดเท่ากับจิกตรงเส้นที่เราขีดไว้เนาะ บ่ขีดก็ว่าเป็นยังครับ สำหรับผู้ที่เซียนแล้วแต่ว่าเวลาที่เฮารีบๆบางทีเฮาอาจจะเร่งบ่ตรงกับเส้นเก่าเนาะขยะมันก็สิบ่งามครับมันสิบ่ตรงเนาะ ครับน้ำยางกำลังมา ยางออกมาเม็ดใหญ่ครับ มีดที่3ตรงที่หน้าแบบนั้นเหรอครับ ดูกันต้นต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะลองไปดึงขี้เส้นดูเนาะมันจะเป็นจังได ครับจิกเข้าไป มันจะม้วนเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เส้นเราก็จะม้วนแบบนี้เนาะ เทน้ำก่อนครับ มีน้ำด้วยเทไว้ก่อน เทเลยกับความแบบทุกที่เลยครับผม ความแบบนี้เลย เพราะเขากรีดเสียเท่ากับจ้างหงายโป๊ขึ้นรับน้ำยางครับ เป็นขีดเส้นก่อน ขีดเส้นนี้ก็ขายได้ครับผม เราก็เก็บ ใส่ในถ้วยยางเราเลย ยางกรีดปีที่3แล้วครับยางมัน แต่น้ำยางก็น่าจะมาเตรียมที่ปีนี้แล้วครับผมปีที่3ของฤดูกาลกรีดเนาะ กำลังไหล อาจจะยังไม่ทันเตรียมที่นะครับเพราะว่า เป็นมีที่3เนาะ ถ้าจะให้ออกดีก็ต้องมีที่7ที่8ที่9นั่นแหละครับที่10นั่นแหละครับ สำหรับขีดสำหรับเส้นนี่เส้นหลังเส้นหน้ากับเส้นหลังเนาะเส้นหน้านี่ว่าขีดก็ได้ครับสำหรับผู้ มืออาชีพ ที่คิดว่า ยังได้กระตรงนะ <laughs> แต่ว่าสำหรับผมนี่ ต้องขีดครับเพื่อว่า บางทีบางมือเลยเฮารีบๆเฮา อาจจะไม่ได้เร่งคักก็ได้ครับ เวลาเฮามีเส้นอะไรเขาก็จิกตรงเส้นพอดีจิกเข้านิดนึงเอียงมีดครับ เห็นด้านยางแล้วครับ แล้วก็กระตุก หงายตัวรับยาง ก็คาดว่าอีกประมาณจัก มีที่ 7ที่8ที่9นั่นแหละครับมีดยางน้ำยางยังสีไหลเร็วกว่านี้นะยังสีออกดีนะ นี่มีที่3ครับ มีที่3มีที่3อย่างมีบาทเนี่ยครับธรรมชาติ ดึงกี้เส้นก่อน การดึงกี้เส้นก็ดีครับเพราะว่า เราจะได้มองเห็นเส้นหน้ายางเราชัดเจนนะ กรีดเข้าไปครับ มันได้กรีดต่อเนื่องซึ่งมือมันกัด จะออกเร็วกว่านี้แหละครับเพราะว่าตัวนี้มันฝนตก ไปกรีดมือเว้นมือไปเมื่อได้ฝนตกก็บ่ได้กรีด ว่าฝนตกตอน บ่าย4 โมง 4 โมงเย็นก็ถ้าจะมากรีดนะถึงก็ต้นก็ไม่แห้งเนาะ ก็เลย จัดตอนเช้าเลยสำหรับมื้อนี้ครับ จัดตอนเช้าเลย กรีดบาดเป็นเรื่องปกติครับ ถ้ากรีดไม่บาดเลยก็ต้นนั้นก็ไม่ได้กรีดแล้วครับ บาดแน่เป็นธรรมชาติก็เท่ากันระวังเอาครับผม พัฒนาเราต้องพัฒนาฝีมือของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้คนกับว่าที่บ่มันบาดดอก พยายามระวังให้เต็มที่ ปีที่แล้วก็มี บาดหลายพร้อม แต่ว่าแผลมันก็สมานไว้ดีครับมันขึ้นไว้เปลือกมันขึ้นไว้นะเพราะว่าใช้น้ำหมัก EM สูตรครู CM บุญเสนาฉีดพ่นนะครับช่วงพักหน้ายางปิดฤดูกาลนะ เปลือกยางก็จะขึ้นไว้แบบนี้นะครับ ตรงไหนที่มันบาดนิดหน่อยมันก็หุ้มไปแล้วนี่ อย่างนี้ก็หุ้มไปแล้วแต่นี้ก็บาดเยอะหน่อย เลยสาดนี่เองหน่อยครับ นะ การพัฒนาฝีมือเป็นเรื่องปกติของ ชาวสวนยาง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพัฒนาด้อยลง ไม่พัฒนาขึ้นก็จะไม่มีผู้ใดจ้างเราไปกรีดแหละครับ ไม่มีใครจ้างเราไปกรีดเลยเจ้าของสวนไล่ออกแน่นอน ถ้ากรีดมีแต่บาทแต่บาทนะ นี่เป็นสวนของ ส่งเองครับ การกรีดขี่หนากรีดขี่บาง ก็มีผลเท่าๆกันน้ำยางออกเสมอกัน เท่ากัน สำหรับการกรีดขี่บางก็สิประหยัดนายางครับ ประหยัดนายางนี่เนาะเดี๋ยวเขากรีดนี่เนาะ นี่กรีดปีนึงครับถ้ากรีดขี้นะ มันก็จะกรีดลงกับพี่แหละครับกรีดนะ นายางก็จะเปลืองขึ้น นายางก็จะเปลืองขึ้นนะครับเนาะ น้ำยางกำลังมากครับ เรามาดูอีกต้นครับต้นสุดท้ายของนี่แหละครับผม นี่ ถ้าบอกในเฮากรีดบ่ถึงเฮาก็ปล่อยเลยครับบ่ถึงท่อน้ำยางเนาะ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมา มีดต่อไปเราค่อยมา เอาเข้าให้มันถึงเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับ ครับผมพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆครับผมเพื่อเป็นการรับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆที่อัปโหลดให้เบิ่งกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจครับ และพี่น้องมือใหม่เจ้าสวนยางเนาะ ไว้ชมแล้วก็ช่วยกัน หรือว่าจะนำไปปรับใส่ในสวนยางของท่านก็ได้ครับผมเป็นวิธีการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ สำหรับมืออาชีพผู้เป็นมืออาชีพแล้วก็ ใครเข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆครับผมถ้าว่ารับชมกันกดไลค์กดผ่านไปกัน ไม่ได้ว่ากันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มี3ยางต้นน้อยกรีดกลางวันครับมือนี่ จัดไป ยากแต่น้ำฝนพี่น้องเอ้ย ยาก